สวัสดีครับ จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ คุณเชื่อหรือไม่ว่าเรามาจากที่เดียวกัน เราเป็นวิญญาณเหมือนกัน วิญญาณเป็นของพระเจ้า เป็นของจิตวิญญาณ เรามาเกิดบนโลกนี้ ซึ่งอยู่ในนรก เพราะเรามีสถานะของเราคือจิตวิญญาณชั่วร้าย เรามาเกิดบนโลกนี้ อยู่ในนรกเนี่ยมันถูกปกครองและควบคุมไปด้วยความไม่รู้หรือความโง่เขลา เราเกิดขึ้นเป็นจิตวิญญาณ เราดำเนินไปโดยวิญญาณ เรากลายเป็นมนุษย์ เราเกิดขึ้นเป็นจิตวิญญาณ เราไม่ได้เกิดขึ้นเป็นมนุษย์นะครับ เรากลายเป็นมนุษย์ เราเกิดขึ้นเป็นจิตวิญญาณ เราเป็นจิตวิญญาณ และเรามาเรียนรู้ในฐานะที่เราเป็นจิตวิญญาณชั่วร้ายเนี่ย เราเลยมาเรียนรู้ในนรก เราเกิดอยู่ในนรก เพื่อเรามาเรียนรู้ความชั่วร้าย ความไม่รู้ที่อยู่ในนรก การเรียนรู้เนี่ยครับ จิตวิญญาณแต่ละจิตวิญญาณนะครับ จะเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มโดยมีผู้นำเป็นผู้ส่งเสริมและผู้ช่วยสอน แล้วก็มีคนในกลุ่มเพื่อนๆช่วยประคองกันไป อันนี้เป็นการเรียนรู้ของจิตวิญญาณครับ จิตวิญญาณไม่ได้เรียนจากการเรียนหนังสือเหมือนมนุษย์เรียน ไม่ได้เรียนจากการนั่งดูคลิปของผมนะครับ เรียนจากชีวิตจริงครับ คนที่มีประสบการณ์ชีวิตจริง จะได้สอนจะได้บอกคนอื่น เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนอื่น ให้ได้เรียนรู้ อันนี้เป็นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างจิตวิญญาณทำให้แต่ละจิตวิญญาณนะวิวัฒนาการไปพร้อมกันพร้อมๆกันพร้อมๆกัน พร้อมกับการสร้างสรรค์ของจักรวาลครับ คุณครับ ผมจะใช้คำพูดนี้คือเรามีชีวิตเนี่ยเราจะต้องมีชีวิตของจิตวิญญาณ ไม่ใช่ชีวิตมนุษย์ ชีวิตของจิตวิญญาณคือชีวิตพระเจ้า เป็นชีวิตที่เคลื่อนที่ไปตามวัตถุประสงค์ เป็นชีวิตที่เคลื่อนที่ไปตามวัตถุประสงค์ ของจิตวิญญาณหรือของพระเจ้า ชีวิตผมนะครับลาออกจากการเป็นอาจารย์ประจำเพื่อมาทำงานนี้ คือเป็น Spiritual Master เพื่อให้ความรู้ทางจิตวิญญาณกับคุณ นี่คือการเคลื่อนที่ไปตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเหมือนกัน ในขณะที่ผมสอนคุณเนี่ยผมก็ได้สอนผู้คนมากมาย แล้วก็ทำให้ชีวิตของผู้คนมากมายเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่มีชีวิตดีขึ้นแล้ว เขาก็จะช่วยคนอื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้นตามเขา เพราะว่าความรู้พระเจ้านะครับ ถ้าพระเจ้าเปิดเผยให้เขาแล้วนะ เขาจะอยู่ไม่ได้ ใครที่มีความรู้พระเจ้าเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ เขาจะต้องแสดงออกเขาจะต้อง เขาจะต้องบอกต้องเป่าประกาศ ต้องช่วยเหลือคนอื่นเพราะมันเป็นความรู้ที่แบบ มันน่าทึ่งน่าอึ้งมันมหัศจรรย์มากอ่ะ ใครไม่เคย ลองเชื่อจิตวิญญาณ101ไปเลยนะครับแล้วคุณจะได้พบความมหัศจรรย์ของความรู้ ในวันนี้นะครับผมจะนำชีวิตที่เคลื่อนที่ไปตามวัตถุประสงค์ของ คนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณบัวรพาคนคล่องนะครับชีวิตนะครับเขาได้มีประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของ ลูกเขามีอาการเป็นไบโพล่าเป็นโรคไบโพล่าแล้วก็โรคซึมเศร้า โรคนี้ผมบอกมาตั้งนานแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ มันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเป็นเพราะจิตวิญญาณป่วยเป็นเพราะการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตผิดจะต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตอย่างเดียวเขาก็ได้นำ เทคนิคนี้ไปใช้ ในทั้งกับตัวเองแล้วก็กับลูกเขาและลูกเขาก็หายป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเขาก็มีโอกาสได้ช่วยคนอื่นๆอีกต่อไป นี่แหละครับคือชีวิตที่เคลื่อนที่ไปตามวัตถุประสงค์ชีวิตผมเคลื่อนที่ไปตามวัตถุประสงค์ของพระเจ้าแล้วตอนนี้กำลังจะไปที่ชีวิตของคุณบัวรพาซึ่งจะช่วยชีวิต อีกหลายคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยความรู้ของพระเจ้าหรือความรู้จิตวิญญาณยังไงวันนี้ผมลา ไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับขอความกรุณาสนับสนุนผมได้นะครับ บริจาคให้ผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ 0929949294 0929949294 โอเคไปชมคลิปคุณบัวรพาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ จิตวิทยา101นะคะวันนี้ จะมาแชร์ ให้ฟังวันนี้เพิ่งจะคุยกับน้อง ที่อยู่เมืองไทย ที่เขาขอปรึกษาเรื่องที่เขาป่วยเป็นซึมเศร้ากับไบโพลาร์ ก็เพิ่งคุยจบไปใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง เขานัดเวลาตี 3เมืองไทยเขาก็รอเรานะคะเขาโทรมาเราก็รอ เราก็เลยให้เขาคุยประวัติให้เราฟัง เขาก็มีลูกคนหนึ่งละเขาก็ป่วยโรคเนี้ย ตั้งแต่ปี53อ่ะก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วก็รักษามาหลายโรงพยาบาล ได้แต่กินยาช็อตไฟฟ้าเขาก็ มีอาการ ซึมเศร้าแล้วก็คิดฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย ก็ พอเราถามประวัติสักประวัติก็เราก็เลยรู้ว่าทนทุกวันนี้เขาก็อยู่กับพ่อแม่ แล้วก็ เขาก็มีปมตั้งแต่เด็กๆก็คือต้องทำตามพ่อแม่ตลอดคือไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง ก็คือโดนอีโก้มันควบคุมตลอดเลยตั้งแต่เกิดมา พ่อแม่ก็จะชี้ให้ว่าทำอันนี้อันนี้ได้ดีนะนู่นนี่นั่นเขาไม่เคยได้ใช้ชีวิต ตามความรู้สึกของเขาเลย จนถึงทุกวันนี้เราก็เลยอธิบายให้เขาฟังถึงความสำคัญของ การใช้ชีวิตด้วยความ รู้สึกและอารมณ์คือเป็นตัวตนของเรา แบ่งปันในเรื่อง โลกฝ่ายจิตวิญญาณให้เขารู้ว่าเนี่ย ที่ร่างกายป่วยเนี่ย สาเหตุมันเกิดมาจากจิตวิญญาณที่ป่วย จิตวิญญาณที่ไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตโลกภายนอก แต่ความคิดน่ะมันสร้างตัวตนอีกตัวตนนึง มาใช้ชีวิตแทนเรา เขาก็เข้าใจก็เลยแนะนำ ในเรื่องการใช้ชีวิต ในโลกภายในว่าต้องแสดงความ รู้สึกและอารมณ์ออกมา สิ่งไหนที่มันอยู่ในใจต้องรักษาปมภายในก่อนควบคู่กับรักษาภายนอก เปลี่ยนแปลง ร่างกายก็ต้องฝ่ายกายภาพเนี่ย เรื่องอาหารก็มีส่วนสำคัญ เรื่องน้ำดื่ม การออกกำลังกาย การได้ไปเจอแสงแดด การฝึกใช้อารมณ์และความรู้สึกห้ามฝืนใจตัวเอง ทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการทำ แล้วก็แนะนำเขาแล้วก็รับฟังเขาก็คร่าวๆก็ เขาก็เนื่องจากคุยไป1 ชั่วโมงเขาก็ รู้สึกดีขึ้นเขาก็รู้หลักแล้วว่าจะเริ่มต้นยังไงแล้วก็ บอกเขาว่าต่อไปนี้นะ ให้หยุดโฟกัสไปที่ว่าเขาป่วยเพราะเขาบอกว่าเขาชอบ เจอใครเขาก็ชอบบอกทุกคนว่าฉันป่วยนะ หรือโทรไปหาใครก็ฉันป่วยนะ อยู่อย่างเงี้ยคือว่าต่อไปนี้ให้หยุดคำนี้ไปเลยให้โฟกัสไปที่ ตัวเองรู้สึกดี ปกติแล้ว ให้แสดงความรู้สึกตัวตนออกมามีปมอะไรในใจเนี่ยให้ออกมาต้องรู้สึกโกรธ ต้องโกรธต้องแสดงออกเพราะมันจะเยียวยาความหดหู่ในใจ ให้เป็นตัวเองแล้วพอเป็นตัวเองมากขึ้นมากขึ้นน่ะ รู้สึกดีมากขึ้นน่ะ แล้วเรื่องไอ้ร้ายๆไอ้โรคเนี้ยมันจะหายไปจากชีวิตเราแต่อย่าไปโฟกัสว่าอยากหายอย่าไปโฟกัสมันอย่าไปใส่ใจมัน ให้หันกลับ มาที่ตัวเราแล้ว เลิกใช้ชีวิตตามพ่อแม่ เขาบอกว่าชีวิตเขายังไม่รู้เลยชีวิตตัวตนเขาเป็นยังไงทุกวันเนี้ย ฟังแล้วมันเศร้าอ่ะ เศร้าจริงอ่ะ แบบ ได้คุยแล้วแบบ ดีใจได้ช่วยเหลือเขาอ่ะเขาก็เริ่มมีหวังในชีวิตแล้วเขาเริ่มเพราะเขาบอกว่าเขาไปโรงพยาบาลเนี่ยได้เจอหมอแค่10 นาทีหมอแค่ถามแล้วจ่ายยา ไปหาจิตแพทย์เหรอเขาก็กางตำราเขาสอนพูดในตำรา ถามว่าคุณใช้ได้จริงไหมก็ไม่ได้ น้องบอกว่าไม่สามารถทำได้เลย ก็บอกว่าในอย่างที่สิ่งที่พี่บอกให้น้องทำเนี่ย มันมีผลกับจิตใจไหมก็บอกมี ทำได้เลย รู้สึกดีเลย ก็แบบว่า ดีอะอยาก ขอบคุณอะมัน เชื่อว่าถ้า ช่วยเคสนี้ที่เขาดีขึ้นเนี่ย ก็จะมีเคสอื่นๆให้ตามมาให้เราช่วยอีกเยอะมากค่ะ ตอนนี้เหมือนกับเขาไม่มีหวังอะไรละคือพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ หาหมอก็เท่านั้นกินยามา10 ปีก็ไม่หาย เขาวนลูปอยู่ไงวนลูป เพราะเขาไม่รู้เรื่องจิตวิญญาณภายในเลยเขามีความรู้เรื่องนี้เลย เราก็เลยอธิบายตั้งแต่แรก ทีนี้เขาก็เริ่ม ตั้งหลักได้ละ ว่าจะต้องยังไงทำยังไงต่อไป เลยอัดคลิปนี้มาแบ่งปันอาจารย์แล้วก็ confirm แล้วก็ขอบคุณ อีกสักครั้ง ขอบคุณงามๆ